ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชม มาคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาลงโหมด Nightmare หกร้อย กันนะครับ เอาใจสายฟาร์มนิดนึงสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะไม่ค่อยทำคลิปแนวนี้เท่าไหร่นะ ส่วนมากก็จะชอบทำคลิป trade มากกว่า แต่เซตนี้บอกเลยว่าเป็นเซตที่ผมใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันดีอ่ะ ก็เลยขอแชร์นิดนึง อย่างแรกเลยนะครับ ก็วางตัวเลเซอร์แล้วเราก็ไปทำฟาร์ม แล้วก็วางตัว ดี เจ อีกหนึ่งตัวแบบนี้นะครับ ระยะนี้เลย เซตนี้ก็เป็นเซตที่ผมใช้ฟาร์ม หกร้อย ทุกวันทุกวัน สำหรับสายฟาร์มคนไหนที่อยากจะฟาร์มให้มันจบเร็ว แล้วก็ไม่ยุ่งยาก อยากคิวอะไรเงี้ย ก็ตามนี้เลย เป็น unit ที่หาได้ทั่วไปในเซิร์ฟนะครับ แล้วราคาไม่แพงเลย โคตรถูก
Okay.
ถูกมากๆด้วยนะ มา เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าแต่ละตัวเล่นยังไง อย่างที่บอกเลยนะ เปิดเกมมาให้เราวาง Green Laser ก่อนตัวแรก เพราะว่าตัวนี้ unit ราคามันแค่ ร้อยห้าสิบ เอง แถม damage ไม่ได้น่าเกลียด คือมันเคลียร์ wave ได้ไว แต่พอเราวางเสร็จแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปอัพเพิ่มแล้ว อัพให้เป็นเลเวลหนึ่งหรือว่าเลเวลสองก็พอ สำหรับตัวแรกๆอะนะครับ เพราะว่าผมจะไปเน้นที่ ดี เจ แทน เพราะ ดี เจ เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็น skill เอ โอ อี เราสามารถเก็บ unit ฝ่ายตรงข้ามได้ไวมากๆ คือการที่เราจะจบ map ได้ไวอ่ะ ก็คือการที่เราเคลียร์ unit ได้เร็วนะครับ เพราะว่า auto skip อย่างเดียวใน patch ปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยเร็วทันใจคุณผู้ชมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัว unit ที่มันยิงไวๆโกงๆ มาเคลียร์พวก unit ฝ่ายตรงข้ามให้มันหมดเร็วๆแบบนี้ ก็แนะนำเลย ดี เจ และตัวที่เป็นพระเอกของคลิปนี้เลย ไอ้ลูกตุ้ม ลูกตุ้มต้องขอบอกว่ามันออกแบบมาเพื่อตีบอสเท่านั้นเลยนะ ตัวนี้ แต่คุณผู้ชมหลายคนเนี่ยที่เอาไปเล่นน่ะอาจจะรู้สึกว่ามันง้องแง้งหรือว่ามันง่อย เพราะว่าคุณผู้ชมไม่รู้เทคนิคนี้นะครับ เห็นปะเราสามารถปรับ target ของมันได้ เราก็จะปรับเป็น ให้มันตีตัวที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกบอสเลือดเยอะๆ เพราะว่าไอ้ลูกตุ้มเนี่ย damage มันค่อนข้างจะแรงนะ มันตีไม่กี่ทีบอสเออเลย ผมบอกให้ ผมลองเล่นแล้วผมติดใจนะครับตัวนี้ แต่ห้ามไปปรับเป็น First Unit นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าปรับ First Unit เมื่อไหร่มันจะไปตีตัวเล็กๆอะ damage มันไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่าตัวนี้ damage มันค่อนข้างจะแรง พอเราวางไปขนาดนี้เราก็จะต้องวาง ดี เจ ช่วยอีกตัวหนึ่ง เพราะว่ามันไม่มีใครมาเคลียร์ตัวเล็กไง Green Laser เวลามันยิง ผมเคยทำคลิปบอกคุณผู้ชมแล้วว่าไอ้ Green Laser มันยิงแบบสุ่มมั่วๆนะครับ ก็เลยไว้วางใจมันไม่ค่อยได้สำหรับ Green Laser แต่ว่ามันดีนะ เพราะว่าเวลามันยิงเนี่ยมัน slow บอสอยู่เลย คือ slow ยิ่งกว่าเชฟอีก ทีนี้การที่เราจะเร่ง damage ได้เราก็ต้องเน้นที่ลูกตุ้ม ส่วนเรื่องเงินก็ใช้ตัวซันต้าตัวเดียวพอ ปกติแล้วผมจะใช้เงินเก่าด้วยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากถ้าเกิดเอาเงินเก่ามา ผมจะมีตัวเงินสองตัว และ damage มันไม่พอก็เลย ไม่เอามาดีกว่า เล่นตัวเงินแค่ตัวเดียวพอ แล้วก็ไปเน้น damage ที่ลูกตุ้ม เห็นไหม โอ้โห ออกมาตาย ออกมาตายเลย ดูมันทุบ ดูมันทุบ อื้อหื บอสเอ๋อเลยคุณผู้ชม คือแรงมากๆนะครับ damage คือถ้าเราอัพไป level max แล้ว damage มัน ห้าหมื่นนะคุณผู้ชม คือจริงๆแล้วอ่ะผมเป็นสายที่แบบเล่น damage ระเบิดอยู่แล้วนะครับ สาย burst อ่ะ คือเอาทีเดียวเอาให้ตาย เมื่อก่อนผมก็เล่นเขาเรียกอะไรนะ ตัวอะไรวะ คิริโตะเติมมาเออคุณผู้ชมหมัดมันหนักนะครับ ไอตัวเนี้ยก็จะเป็นสไตล์เดียวกับคิริโตะ ยิ่งวางเยอะเท่าไหร่มันยิ่งทุบแรงเท่านั้น โอเคแป๊บฟาร์มก่อนนะครับ แล้วก็วางทีวีน้ำแข็ง เพราะว่าทีวีน้ำแข็งเนี่ย skill มันค่อนข้างจะ over นิดนึง มันมีเคียว level สุดท้ายแล้วก็สามารถ slow unit ได้ด้วย แถม skill เป็น เอ โอ อี แล้วก็ splash นะครับ มันสามารถสาด damage ได้โคตรรุนแรงแล้วก็ slow ด้วย คือเซตเนี้ยผมบอกเลยว่ามันจะเป็นเซตที่เร่งเกมให้มันจบเร็วๆ แป๊บเดียว ยี่สิบเก้า wave แล้ว ใช้เวลาไป แปด นาที คือโคตร over สามสิบ wave แล้ว มา เดี๋ยวเรามาอัพลูกตุ้มกันดีกว่านะครับคุณผู้ชม เพราะว่าตัวเนี้ยบอกเลยว่ายิ่งวางเยอะยิ่งดี แล้วเป็นตัวที่ราคาถูกมากๆ คือผมโอเคเลย ตอบโจทย์มากตัวนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเสียท่านะครับ คุณผู้ชมก็สามารถกดขายแล้วก็เอาไปวางใกล้ๆ หรือว่าไปวางดักได้เลย คือเราสามารถวางตีแล้วก็ขายวางตีแล้วก็ขายได้นะ แต่ว่าต้องใช้เงินเยอะนิดนึง แต่ว่าเราจะได้เงินเยอะอยู่แล้วถ้าเราเอาลูกตุ้มมาเล่น เพราะว่าตัวมันไม่ใช่ตัวที่จะใช้เงินในการอัพแพงอะไร คือมันดีมากอะ ดูมันทุบสิครับ ทุบทีเลือดหายวืบเลยคุณผู้ชม เห็นไหมบอสมาเยอะๆอย่างเงี้ยก็ทุบเรียบร้อยตายหมด อย่าลืมนะครับ ปรับให้ตีแต่บอสนะ ถ้าเกิดว่าเราไปปรับตีตัว first ผมว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่ แล้วโอกาสพลาดมันจะเยอะ ถ้าเกิดปรับตีบอสแบบเนี้ยก็เรียบร้อย จบเกมไวๆแบบนี้เลย สำหรับ Sinister ที วี นะครับ ก็แนะนำวางแค่ สอง ตัวหรือว่าตัวเดียวก็พอ unit ที่เป็นไททันส่วนใหญ่อะมันใช้เงินเยอะนะเวลาเราอัพ คือใช้เยอะมากๆ ขั้นต่ำก็ ห้าหก หมื่น แล้ว หนึ่ง เกมมันมีแค่ ห้าสิบ wave ไง ถ้าเกิดว่าเราอัพตัวเงินช้า หรือว่าเราเอาเงินไปลงกับตัวอื่นเยอะ เราจะอัพไททันไม่ตันนะครับ เพราะงั้นผมแนะนำให้วางไททันแค่ สอง ตัวพอ คือผมวางไว้ประกอบฉากนะ จริงๆ damage มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอก damage หลักที่เราเอามารีดจริงๆอ่ะคือลูกตุ้ม เห็นไหม ลูกตุ้มทุบ over over ทุกตัวคุณผู้ชม Easy Mode ผมบอกเลย ไปหามาเล่นนะครับ ลูกตุ้ม ผมแนะนำ โคตรดีผมโคตรชอบ โอเคคุณผู้ชม จัดมา สี่สิบ wave แล้ว คือถ้าเกิดคุณผู้ชมเล่นตามผมนะครับ สามารถขาย ดี เจ แล้วก็เอา damage ไปเพิ่มลูกตุ้มได้เลย แต่ผมอาจจะวางไว้เพราะว่าผมเน้น เอ โอ อี นะครับ ก็จะมี เอ โอ อี ทั้งหมด สี่ ตัว ส่วนลูกตุ้มเนี่ยเอาไว้ทุบพวกตัวใหญ่ๆเฉยๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นปะ ดูเลือดบอสดิ แต่หลังๆอ่ะ เวลามันมา wave ใหญ่ๆแบบนี้ก็จะมีตัวละครที่มึนนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่ามันโดน stun แป๊บเดียวมันก็หายนะ แล้วมันก็มี skill กัน stun ด้วย ดู ดูมันทุบคุณผู้ชม ดูตัวใหญ่ๆแบบนี้ดิ เลือดเลือดเป็นล้านนี่ก็โดนทุบแป๊บเดียวนะครับ ตายเรียบ แป๊บเดียว wave ที่ สี่สิบห้า แล้วใช้เวลาไป สิบสาม นาที คือบอกเลยว่าคุณผู้ชมไม่ต้องไปกลัวตัวละครตัวไหนเลยนะครับ unit ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถสู้ไอ้ลูกตุ้มได้ มันทุบตายหมด แค่มันทุบช้าแค่นั้นแหละ ผมบอกเลยว่ามันเหมือนไอ้ตัวระเบิดอะ <laughs> อาจจะเบากว่านิดนึงนะ แต่ damage นี่ใช้ได้เลย ตัวระเบิดมัน cooldown นานไปหน่อย เจอตัวนี้เข้าไป สองวิทุบ สองวิทุบนะครับ เออหมด ดูมันรีดเลือดคุณผู้ชม เห็นไหมวืบเลย ตายเรียบ ตัวที่ว่าแข็งๆนี่ตายหมด อ่ะ เดี๋ยวผมจะขายฟาร์มทิ้งเลย แล้วทีนี้เราจะมาเพิ่ม damage กัน ผมจะแนะนำคุณผู้ชมนะครับ เวลาเราวาง damage แรงๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องไปวางประชิดประตูที่พวก unit ของฝ่ายตรงข้ามมันออกนะครับ เพราะว่ามันจะรีด damage ไม่สุด ผมแนะนำให้วางระยะที่มันเหมาะสม ถ้าเราไปวางจ่อๆเลย มันจะตีอย่างเก่งได้แค่ทีเดียว เห็นไหม ห้าสิบ wave ใน สิบสี่ เกือบ สิบห้า นาที แล้วตอนนี้ก็จะจบเกมละ เหลือแค่ สาม ตัวสุดท้าย บอกเลยว่า สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครใช้แล้วคอมเมนต์บอกด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย